นะครับ ทัศนธาตุเนี่ยนะครับ มีทั้งหมด แปดนะครับแปดอย่างนะครับ ถึงเก้าอย่างเลยนะครับ ซึ่งซึ่งมันจะมีอยู่ ในหัวข้อที่หกนะครับ ในหัวข้อที่หกเนี่ยจะเป็นน้ำหนัก น้ำหนักแล้วก็คือมันจะมีน้ำหนักแล้วก็แสงเงาด้วย แต่ว่าในที่นี้เดี๋ยวมันจะลึกเกินไป พวกเราอาจจะ ไม่ไม่ไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้น ก็เลยเอาแค่แบบพอประมาณนะครับ ก็นั่นแหละ จริงๆมันไม่ได้ต่างกันน้ำหนักกับแสงเงาเนี่ย นะครับ ก็ทัศนธาตุเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับในในงานศิลปะ นะครับ ก็ได้แก่หนึ่งจุดเส้นรูปร่างรูปทรง พื้นผิวน้ำหนัก พื้นที่ว่าง แล้วก็สีนะครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าในงานไอในในในทัศนธาตุเนี่ยอะไรสำคัญที่สุด
เส้น จุดค่ะ
อ่า มีเส้นมีจุดมีอะไรมีมีใครเสนออย่างอื่นอีกไหมครับ
รูปร่างครับ
รูป
มีแสงเงาครับ
อ่า ครูถามว่าอะไรสำคัญที่สุดในในงานทัศนธาตุเนี่ย ถ้านักเรียนความคิดนักเรียน
เส้น
เมื่อกี้มี
ดินสอค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ความคิดสร้างสรรค์ครับ
อ่า ครูถามว่าอะไรสำคัญที่สุดในงานทัศนธาตุนะครับ เมื่อเมื่อกี้มีคนตอบว่าจุดนะครับ ซึ่งจุดเนี่ยแหละ
รูปร่างหรือเปล่าครับอาจารย์
อ่า รูปร่างยังไม่ใช่นะครับ นักเรียนลองลองตั้งใจฟังครูนะ คือ จุดเนี่ยมันเป็นมันเป็นจุดเริ่มต้นของ ของเส้น เส้นเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของรูปร่าง รูปร่างเนี่ยเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของรูปทรง มันจะไล่ไปอย่างเงี้ย แล้วก็พอเป็นรูปทรง รูปทรงมันต้องมีอะไร มีน้ำหนัก มีพื้นผิว นะครับ แล้วก็มันต้องมีสี พอมีสีเสร็จปุ๊บ มันจะ มันจะดูไม่ ผลงานศิลปะมันจะดูไม่สวย ถ้าเกิดมันไม่มีพื้นที่ว่าง เนี่ยมันจะไล่ไปเป็นลำดับ มันจะไล่ไปเป็นอย่างเงี้ย ไล่ไปเรื่อยๆ ฉะนั้นจุดเนี่ยมันมีความสำคัญมากที่สุด เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของของอะไรหลาย ๆ อย่างเลย คือจุดเนี่ยจะเริ่มเป็นเส้นถูกไหมครับ เส้นกันเป็นรูปทรง รูปร่าง รูปร่างกันเป็นรูปทรงเนี่ย มันจะไล่ไปอย่างเงี้ย นะครับ ซึ่งส่วนประกอบเหล่านี้มัน มัน มันมีความสำคัญต่อ ต่องานศิลปะมากนะครับ มันจะทำให้งานศิลปะเนี่ย มีความสวยขึ้น มีความเหมาะสมมากขึ้นนะครับ ต่อไป เราเรียนแบบ เอ่อ แบบไม่ได้ลึกมากนะ แต่ว่าก็ให้นักเรียนเข้าใจนะครับ เรื่องจุด จุดนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียก dot หรือว่า point นะครับ ก็เป็นทัศนธาตุเบื้องต้นนะครับ ที่สามารถนำมาประกอบกันให้เป็นเส้นนะครับ เห็นไหมอย่างที่ครูบอกเลย มาประกอบให้เป็นเส้น เป็นรูปร่าง เป็นรูปทรงนะครับ ตลอดจนกลายเป็นภาพเลยนะครับ ถ้าเราเอาจุดมาเรียงต่อๆกัน มันจะกลายเป็นอะไร
เส้น
ใช่
ค่ะ
ใช่ ถูกต้องนะครับ เส้นหมายถึง เส้นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า line นะครับ ก็เกิดจากการจุดเรียงต่อกันถูกไหมครับ แล้วก็เส้นเนี่ยมันเป็นพื้นฐาน ถ้าเกิดเราเอาเส้นมาขีดต่อกัน มันจะกลายเป็นอะไร มันจะกลายเป็นอะไร
รูปร่างครับ
ใช่ ถูกต้องอย่างที่ครูบอกเลย มันจะกลายเป็นรูปร่างนะครับ เส้นเนี่ยจะมีลักษณะคือหนึ่งมิตินะครับ มีความยาวนะครับ เส้นอยู่ เส้นเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ก็คือเส้นตรงกับเส้นโค้ง เส้นตรงกับเส้นโค้งเนี่ยมันสามารถแบ่งออกเป็นได้หลายประเภทเลย มันแบ่งออกไปได้อีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างเช่นเส้นตรงเนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างนะ มันอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ เส้นตรงนะครับ มีเส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวเฉียงนะครับ เห็นไหมนะครับ เส้นโค้ง เส้นโค้งมีอะไรบ้าง เส้นโค้ง มีเส้นโค้งวงกลม เส้นโค้งอิสระ เส้นโค้งก้นหอย เส้นโค้ด เส้นฟันปลา เส้นประ อะไรอย่างเงี้ย มันได้หมดเลยนะครับ อ่ะ แล้วแต่ละเส้นเนี่ย มันให้ความรู้สึกอย่างไร นักเรียนรู้ไหมครับ เวลานักเรียนมองที่เส้น มอง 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 นักเรียนมองไปที่เส้น นักเรียนจะรู้ว่ามันมีความรู้สึกยังไง อ่า สมมติว่านักเรียนมองไปที่เส้น อ่า อ่า อันเนี้ย เส้นไอเส้นก้นหอยเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกยังไง ให้ความรู้สึกยังไง อ่ะ เงียบกันหมด
ขอเปิดใหม่ค่ะครูไม่ได้ยิน
อ่า ถ้าเกิดนักเรียนมองไปที่เส้นก้นหอยเนี่ย อ่า มุม มุม มุมขวาบนเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกยังไง
สไลด์มันไม่เปลี่ยนหรือเปล่าครับ
ตอน
มองไม่เห็น
ตอนนี้อยู่ อยู่สไลด์ไหนครับ
อยู่หน้าแรก
ทัศนธาตุครู
สไลด์
อยู่
อันที่เขียนว่าธรรม ทัศนธาตุอะควรที่จะต้องเปลี่ยนครับ
จริงเหรอ ยังไม่เปลี่ยนเลยเหรอ
ครับ
ไม่เปลี่ยน
ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้พวกเรามอง มองชัดไหม
เปลี่ยนแล้วครับ
ครู
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้พวกเรามอง มองชัดไหมครับ
ในนี้มันซูมได้เหรอครับครู
อ๋อซูมได้ใช่ไหม อ่าถ้าเป็นอย่างนี้โอเคนะได้เห็นชัดนะ
เห็นชัดค่ะ
โอเคโอเคอ่าเมื่อกี้แสดงว่าที่ครูพูดไปพวกเราก็ไม่เห็นไม่ได้เห็นภาพตามนี้ใช่ไหม
ครับ ครับครับ
อ่า
ครับ
เนี่ยอย่างที่ครูบอก ทัศนธาตุเนี่ยมีทั้งหมด แปดอย่างนะครับมีจุดมีเส้นมีรูปร่างมีรูปทรง มีพื้นผิวมีน้ำหนักพื้นที่ว่างสี นะครับซึ่งจุดเนี่ยจะมีความสำคัญมากที่สุดนะครับเพราะว่าจุดมันก็กลายมันมันเปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของ เนี่ยทั้งหมดอะ ทั้งแปดอย่างเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งแปดอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าไม่มีจุดก็ มันจะทำยังไงให้เกิดเส้นมันก็ต้องแบบจุดขึ้นมาก่อนถึงจะกลายเป็นเส้นถูกไหมครับจะต้องกดปากกาลงไปก่อนแล้วจะลากกลายเป็นเส้นลากเส้นมาต่อกันกลายเป็นรูปร่างลากเส้นต่อต่อกันกลายเป็นรูปร่างใส่ใส่น้ำหนักเข้าไปในในรูปรูปร่างก็จะกลายเป็นรูปทรง นะครับ ประมาณนี้มันก็ไล่ไปอย่างนี้แหละนักเรียน นะครับจุดเนี่ยเข้าใจง่ายๆอย่างที่ครูบอกก็คือเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ โอเคอันนี้คือผ่านไปแล้วเมื่อกี้พวกเราไม่ได้ดู ดูไม่ได้ไม่ใช่ดูไม่ใช่ไม่ได้ดูดูไม่ได้ อ่ะมาถึงเรื่องเส้นนี่แหละเมื่อกี้เส้นจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือเส้นตรงกับเส้นโค้งนะครับเส้นตรงเนี่ยมันจะมีมันจะแบ่ง แบ่งได้ได้หลายประเภทมากแต่อันนี้ครูยกตัวอย่างนะครับก็คือมีเส้นตรงแนวตั้งเส้นตรงแนวนอนเส้นตรงแนวเฉียง นะครับอันนี้ก็เป็นเส้น เส้นโค้งนะครับก็มีตัวอย่างเช่นเส้นเอ่อเส้นโค้งวงกลมเส้นโค้งอิสระแล้วก็เส้นโค้งก้นหอยอะไรประมาณนี้เส้นเส้นคลื่นด้วยอืม นะครับ และแต่ละเส้นเนี่ยมันให้ความรู้สึกยังไง นะครับ แต่ละเส้นมันมีความรู้สึกยังไง เรามาดูเส้นตรงเส้นตรงแนวตั้งเนี่ยนักเรียนลองนึกภาพถึงตึกที่มันที่เขาสร้างตึกที่มันสูงสูงที่ตั้งขึ้นมามันมีความอะไร
ความมั่นคงแข็งแรงครับ
มันให้ความรู้สึกเออใช่มันให้ความมั่นคง แล้วก็แข็งแรง แล้วก็สง่านะครับ แล้วถ้าเส้นเส้นเส้นตรงแนวนอนนะเส้นตรงแนวนอนจะให้ความรู้สึกยังไง
ราบรื่น
สงบนิ่งปลอดภัยครับ
สงบนิ่ง
อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ มีคนกำลังเข้ามา โอเค อ่ายกตัวอย่างเส้นตรงแนวนอนเนี่ยนักเรียนเคยเคยไปนั่งริมทะเลไหมแล้วมองไปให้สุดขอบทะเลแหละมันจะมีเส้นเขาเรียกว่าเส้นขอบทะเล เส้นสุดขอบทะเลเลยมันจะเป็นมันจะเป็น
ครับ
เคยดูพระอาทิตย์ตกดินไหมแบบเหมือนแบบ
เคยผมเคยเห็นอยู่ครู
ใช่มันจะมี มันจะมันจะให้ความรู้สึกแบบว่า มันสงบนิ่งนะถึงแม้มันจะแบบ ไม่รู้ว่ามันอธิบายไม่ถูกแต่ว่ามันมันเข้าใจด้วยความรู้สึกอะเวลานักเรียนมองอะนะเส้นตรงแนวนอนเห็นไหมมันมันให้ความรู้สึกแล้วก็ไอเนี่ยเส้นเฉียงล่ะเส้นตรงเฉียงอะ
รวดเร็วไม่ตรง
อ่ะ เหมือนอารมณ์มันเหมือนแบบมันให้ความรู้สึกแบบมันกำลังจะพุ่งแล้วก็มันมีความเร็วอะไรบางอย่างเนี่ยกับเส้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นเส้นอย่างเงี้ยนะ นะครับ ส่วนเส้นโค้งเนี่ยมันมันก็อย่างที่บอกมันก็มีความ รู้สึกคนละแบบอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นเส้นอ่า ก้นหอยเนี่ยยกตัวอย่างง่ายสุดเลยก็คือ มันมีความรู้สึกแบบว่า
ต้นแหลม
อ่า
ร้อน
อืมประมาณนี้มันเหมือน ไม่รู้ว่าเส้นโค้งเนี่ยมันแต่ว่ามัน เส้นโค้งทุกเส้นเลยมันจะมีมันจะให้ความรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวอะไรสักอย่างหรือการขยายอะไรสักอย่างเนี่ย ของเส้นโค้งนะ อืม อ่ะ ต่อไปจะเป็นรูปร่างนะครับรูปร่างถ้าถ้า ถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นเป็นรูปร่างที่มีสองมิติมันเป็นมันเป็น มันคือ คือนักเรียนเวลานักนักเรียนถ้านักเรียนเข้าใจคำว่ารูปร่างเนี่ยก็คือ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเชฟ รูปร่างก็คือ ยังไงอธิบายแบบว่า รูปร่างที่มันไม่มีมิติอ่ะมันมันเป็นแค่กรอบมันเป็นแค่ เส้น มันเป็นแค่เส้น มันเป็นแค่เส้นรอบๆนะครับแล้วก็มัน มันไม่มีอะไรมันไม่มีวัตถุมันไม่มีน้ำหนักมันไม่มีแสงเงาเข้ามาเกี่ยวเลยอันนี้คือรูปร่างเข้าใจง่ายๆนะครับรูปร่างเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สามประเภท ประเภทที่หนึ่งคือประเภทรูปร่างธรรมชาติ สองคือรูปร่างเรขาคณิต สามคือรูปร่างอิสระ อ่ะรูปร่างธรรมชาติได้แก่อะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมอย่างที่ครูบอกคือมันเป็นแค่เส้นกรอบเส้นรอบนอกเท่านั้นมันไม่มีมวลมันไม่ไม่มีปริมาณหรือว่าไม่มีแสงเงาหรือมิติอะไรเลยนะครับ อันนี้รูปร่างธรรมชาติยกตัวอย่างก็ พวกรูปร่างของสัตว์รูปร่างของใบไม้รูปร่างของคนรูปร่างของก้อนเมฆอะไรที่มันเป็นธรรมชาติรูปร่างของต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็น รูปร่างธรรมชาติเนี่ย จะต้องเป็นรูปร่างที่สามารถเห็นได้จริงๆจากในชีวิตจริงๆนะครับจำไว้นะครับ ถ้าเป็นรูปร่างเรขาคณิตก็ตรงตัวเลยนะครับพวกเราก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วอืมโอเคต่อไปรูปร่างอิสระนี่แหละมันเป็นมันเป็น คือมันจะตรงข้ามกับรูปร่างธรรมชาติรูปร่างธรรมชาติเนี่ย มันเป็นรูปร่างที่พบเจอได้ในชีวิตประจำวันแต่ถ้าเป็น รูปร่างอิสระเนี่ยมันจะพบเจอ บางทีมัน มัน คือมันเป็นรูปร่างที่เรานิมิตมันขึ้นมาเองที่เราสร้างมันขึ้นมาเองที่เรา อยากให้มันเป็นอย่างนี้ สมมุติว่า สมมุติว่าครูถามว่าถ้าเกิดเอ่อ เป็น เป็นรูป เอ่อ เป็นรูปไดโนเสาร์ที่มีปีก แล้วก็มีขาทั้งหมดร้อยขาเนี่ย นักเรียนคิดว่ามันเป็นรูปร่างแนว เป็นรูปร่างแนวไหน แนวไหน แบบรูปแบบไหน
อิสระค่ะ
อ่า
อิสระครับ
อ่า นักเรียนพอเข้าใจแล้วนะ นึกภาพออกใช่ไหม ถ้าเกิดมันเป็นอะไรที่แบบไม่ได้มีอยู่จริง หรือว่ามีคนสร้างมันขึ้นมาโดยที่มันไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์หรืออะไรเลย เนี่ยมันเป็นรูปร่างของอิสระนะครับ ต่อไปรูปทรง รูปทรงก็เหมือนกันเลย เพิ่มจากรูปร่างขึ้นมาก็คือเป็นสามมิตินะครับ มีความกว้างความยาว มีความหนาลึก มีเรื่องของแสงเงา มีเรื่องของน้ำหนักเข้ามานะครับ รูปทรงภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าฟอร์มนะครับ รูปร่างคือเชฟ ภาษาอังกฤษนะ จำไว้ด้วยนะครับ แบ่งเหมือนกันเลย เป็นธรรมชาติเลยค่ะ คณิตแล้วก็อิสระนะครับ เนี่ย ธรรมชาติก็นี่ อย่างเช่น อันนี้ อันนี้คือยกตัวอย่างขึ้นมาเฉยๆนะ จริงๆ แต่ถ้า ถ้าจริงๆต้องเป็นรูปคนที่แบบเป็นรูปคนจริงๆ อ่ะ นะครับ เป็นแสงเงาเข้ามาเห็นไหม มีน้ำหนักเข้ามา น้ำหนักมีเข้มกลางอ่อนอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปเป็นรูปของเลขาคณิต เห็นไหมครับ จะมีแสงเงาเข้ามา มีน้ำหนัก มีพื้นที่ที่มันมีน้ำหนักเข้ม น้ำหนักอ่อน น้ำหนักกลาง น้ำหนักที่มันมีแสงเข้ามา มีแสงหรือว่าไฮไลท์เข้ามาที่มันแบบเห็นแล้วเป็นแสง มีมิติ เห็นไหมครับ มันจะมีมิติเข้าไป มันจะมอง มองแล้วมันมีความ เอ้ย มันมีความลึกลงไป มีความ เอ่อ วิ้ง หรือว่ามีความมันวาวอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่พื้นผิวของมันนะครับ ซึ่งแต่ละพื้นผิวเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของพื้นผิวนะครับ พื้นผิวเนี่ย ถ้าในความหมายเนี่ยมันจะเป็นเหมือน เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ มันเป็นพื้นผิวของวัตถุนั้นนะครับ พื้นผิวของวัตถุนั้นนะครับ ก็เวลาเราจะดูเราจะรู้ได้ไงว่าพื้นผิวนั้นเป็นพื้นผิวยังไงนะครับ เราจะรู้ด้วยการสัมผัสนะครับ การสัมผัสจะได้รู้ว่ามัน มันเป็นพื้นผิวแบบไหน หยาบ เอ่อ ผิวหยาบ ผิวเรียบ ผิวด้าน ผิวมัน ผิวอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็นั่นแหละ รู้ได้โดยการสัมผัสนะครับ พื้นผิวเขาเรียกว่า texture นะครับ อ่า texture อ่า ตอนนี้เห็นชัดไหม
ชัดค่ะ
ชัดนะ ชัดนะอ่า
ครับครับ
พื้นผิว พื้นผิวละเอียด พื้นผิวละเอียด หรือพื้นผิว พื้นผิวเรียบเนี่ย มัน มัน มันยกตัวอย่างได้โดยการสัมผัส นักเรียน ถ้าเกิดนักเรียนเคยสัมผัสอะไรที่มัน อ่า เรียบเรียบ อืม นะครับ ก็นั่นแหละ ตามตัวเลยเหมือนโต๊ะที่มันเรียบๆโต๊ะไม้ที่มันเรียบๆนะครับ อย่างที่สองคือพื้นผิวหยาบเนี่ยยกตัวอย่างเห็นไหม มันจะให้ความรู้สึกหยาบบางทีบางทีบางพื้นผิวเรามอง เรามองแล้วมันมันดูเป็น ถ้าเราใช้ตามองอ่ะมันจะดูแล้วมันเอ้ยมัน มันไม่ได้รู้จริงๆว่าพื้นผิวมันเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเราใช้ มือสัมผัสนะครับเราจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ พื้นผิวมันวาวอ่าอย่างเงี้ยอย่างนี้คือเรามองออกใช่ไหมว่าเป็นพื้นพื้นผิวแบบมันวาว นะครับ อ่าอย่าง อย่างอ่าอันนี้ภาพนี้ภาพที่เป็นขนขนนกอ่ะเห็นปะ มันจะให้ความรู้สึกนุ่ม เหมือนก้อนเมฆเหมือนกันถ้าเรา เราเราอย่าใช้เวลาเราเราเราพูดถึงเรื่องของไอ้พื้นผิวเนี่ยเราอย่าใช้ตามองเราใช้ เราให้ใช้ความรู้สึกความรู้สึกเอ่อความรู้สึกมองลงไปแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็สัมผัสมันจะมันจะดีที่สุดในเรื่องของพื้นผิวเราจะได้รู้ว่าพื้นผิวมันเป็นยังไงนะครับ ต่อไปพื้นที่ว่างนะครับพื้นที่ว่างเนี่ยมันจำเป็นยังไงกับงานศิลปะ เวลานักเรียนทำงานศิลปะใดๆก็ตามนะครับอย่างเช่นจิตรกรรมจิตรกรรมคือการวาดภาพนี่แหละวาดภาพระบายสีนี่แหละเป็นจิตรกรรม นะครับถ้าเกิด มันไม่มีพื้นที่ว่างเลย ถ้าเกิดมันไม่มีพื้นที่ว่างเลยมันจะเป็น เป็นงานที่แบบมันดูแล้วอึดอัด มันดูแล้วมันมีอะไรไม่รู้หนาแน่นมันดูแบบ ไม่น่าสนใจนะครับ ถ้าเป็นงาน ประติมากรรมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่างานประติมากรรมนะคืองานปั้นนะครับเป็นงานปั้นขึ้นมาเห็นไหมข้างหลังมันจะมีพื้นที่ว่างเพื่อ เพื่อทำให้จุดเด่นเนี่ยมีความชัดเจนขึ้นมาให้จุดเด่นมันลอยขึ้นมาให้จุดเด่นมันมีความเด่นชัดขึ้นมานะครับจริงๆพื้นที่ว่างเนี่ยมันมัน มัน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 ต้องมีอยู่ในอยู่ในผลงานของศิลปินทุกท่านแหละมันต้องมีอยู่ในงานศิลปของศิลปินอยู่แล้วถ้าเกิดมันไม่มีมันจะทำให้ภาพนั้นอ่ะ ดูแล้วมันไม่ไม่สมมันไม่สมบูรณ์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับงานประติมากรรมเห็นไหมครับ งานประติมากรรมคืองานปั้น นะครับ งานสถาปัตยกรรมคืองาน เห็นไหมตามตัวเลยสถาปัตยกรรมถ้าเป็นบ้านพวกเราอ่ะเป็นบ้านพวกเราเป็นงานสถาปัตยกรรมเป็นตึกแถวเป็นห้องเช่าเป็นอะไรเงี้ยคืองานสถาปัตยกรรม โบสถ์วัด เจดีย์อย่างเงี้ยเป็นงานสถาปัตยกรรมหมดเลย นะครับแล้วก็งานจิตรกรรมก็คือเป็นงานภาพเขียนนั่นเองภาพเขียนคือภาพวาดภาพวาดระบายสีนั่นแหละ เข้าใจง่ายๆนะครับเห็นไหมทุกงานมันจะมีพื้นที่ว่างหมดเลยเห็นไหมครับ อ่า สังเกตง่ายๆนะครับ ต่อไปในเรื่องของน้ำหนัก น้ำหนักเนี่ย อย่างที่ครูบอก น้ำหนักจะมีความอ่อนแก่มืดสว่างนะครับ จะแบ่งได้หลายระดับมากเลยนะ แล้วแต่ว่าสมมุติว่านักเรียนอยาก สมมุติว่านักเรียนวาดภาพขึ้นมาภาพหนึ่งเป็นภาพ เอ่อ อะไรก็ตาม เป็นภาพส้มก็ได้ นักเรียนไล่น้ำหนักแค่สาม สามระดับ อ่า สี สีสว่าง สีกลาง แล้วก็สีเข้ม แค่สามระดับนี้มันจะทำให้ ให้ส้มของเราเนี่ยมันดูเป็น มันยังดูไม่เหมือนจริง มันยังดูเป็นภาพการ์ตูน เป็นภาพหลอกๆอยู่ ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดนักเรียนเพิ่มน้ำหนักเข้ามา จนแบบเป็นสิบ สิบน้ำหนักเลย ไล่น้ำหนัก เหมือนอย่าง เหมือน เหมือนในตัวอย่างเนี่ย ไล่น้ำหนัก เห็นไหม มีสว่างแล้ว มีสว่างขึ้นมาอีก ไล่ขึ้นมาอีก ไล่ขึ้นมาอีก จนมาถึงน้ำหนักเข้ม ถ้าเกิดเราเอาน้ำหนักพวกนี้ไปอยู่ในภาพที่พวกเราวาดขึ้นมาเนี่ย ในแต่ละส่วนเนี่ย มันจะทำให้ภาพเหล่านั้นน่ะ มันดูเหมือนจริงขึ้นมานะครับ นั่นแหละ ในเรื่องของน้ำหนักก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่ะ ในเรื่องของแสงเงานะครับ ก็มันคล้ายๆจะเป็นเรื่องเดียวกันนะ แต่ว่าแสงเงาเนี่ย แสงเนี่ยมันจะเป็น เอ่อ สิ่งที่มัน สิ่งที่มันกระทบต่อวัตถุ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นแสงแล้วก็มีเงาขึ้นมานะครับ ก็อธิบายง่ายๆ ถ้าแสง แสงเข้าด้านขวา เงาจะอยู่ด้านซ้าย นักเรียนให้นักเรียนจำไว้อย่างนี้ แสงเข้าด้านขวา เงาจะอยู่ด้านซ้าย แสงเข้าด้านบน เงาจะอยู่ด้านล่าง แสงเข้าด้านล่าง เงาจะอยู่ด้านบนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นด้านบนมันก็คงไม่ ไม่ ไม่เห็นเงาอะนะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ อ่ะ จำไว้อย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ก็นั่นแหละ แสงเงาก็มีน้ำหนัก แต่ละน้ำหนักนะครับ ประมาณนั้น อธิบายเรื่องน้ำหนักไปแล้ว อันนี้คืออธิบายเรื่องแสงเงานะครับ ต่อไป อ่า ต่อไปนะครับ เรื่องสี เรื่องสีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความละเอียดมากนี่ครับ จริงๆครูอยากจะสอนให้นักเรียนรู้โดย โดยการที่จะสอนแบบ เอ่อ เห็นหน้ากันนะ มันจะดีกว่านะครับ นั่นแหละ ก็สีเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะของงานศิลปะเนี่ย นอกจาก เอ่อ นอกจากจุดแล้วอ่ะ มัน มันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีสีเนี่ย มัน มัน คืองานมันก็ มันทำได้ไหม มันทำได้ แต่ว่าถ้าเกิดมีสีเข้ามา มันจะทำให้ ให้ได้ ให้ได้อารมณ์ ให้ได้ความรู้สึกที่มากขึ้นนะครับ ในงานศิลปะ อ่ะ สีเนี่ยจะ จะมีในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ด้วยนะ แล้วก็ในงานศิลปะเนี่ยจะประกอบไปด้วยแม่สีสามสีคือสีอะไร ไม่ให้ดูไม่ให้ดู เอ้ย ไม่ให้ดู เอ้า ไม่ให้ดู อ่ะ สี
น้ำเงินแดงเหลืองครับ
อ่า มีสีแดง มีสีเหลือง สีน้ำเงินนะครับ สามสีนะครับ เขาเรียกว่าสีขั้นที่หนึ่งนะครับ ในวงจรสีเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สิบสอง สีถูกไหมครับ ซึ่งสีเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสามขั้น ขั้นที่หนึ่งคือสี สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน เนี่ยคือแม่สีสามสีนี้ ถ้าเราเอาสีแดงกับสีน้ำเงินผสมกัน เอาสีน้ำเงินผสมกับสีเหลือง สีเหลืองผสมกับสีแดง มันจะกลายเป็นสีขั้นที่สองก็คือ
ส้มม่วงเขียว
อ่า
แล้วก็เขียวครับ
ใช่ ถูกต้องครับ อ่ะ นักเรียนพยายาม ถ้านักเรียน เอ่อ จะทำวงจรสีขึ้นมา นักเรียนเริ่มจากการทำสีขั้น ขั้นที่หนึ่ง คือจำแค่สามสีนะ แล้วก็จำให้ได้ว่ามันผสมกันแล้วมันได้สีอะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันสามารถสร้างวงจรสีขึ้นมาได้ โดยที่เราไม่ต้องดูตัวอย่าง เราไม่ต้องดูรูปภาพในอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ เราจำแค่ว่า เออ เดี๋ยวเราจะเอา เราจะเอาสีนี้มาผสมกับสีนี้มันจะได้สีอะไร อย่างเงี้ยมันเริ่มง่ายละ มันจะง่ายละ เพราะว่าสีน้ำเงินผสมกับสีม่วงกลายเป็นสีอะไร สีม่วง ม่วงน้ำเงินหรือน้ำเงินม่วงอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันจะได้เป็นวงจรสีนะครับ ทั้งหมด สิบสอง สีนั่นเองนะครับ เอ่อ ซึ่งใน ในสีเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น อ่า สองวรรณะ คือมันจะมีวรรณะร้อนและก็วรรณะเย็น
มันมาเย็น
ใช่ครับ มันแบ่งจากสีอะไรไปสีอะไรรู้ไหม มันแบ่งครึ่งจากสีอะไรไปสีอะไรรู้ไหม
สีแดงไปสีเหลือง สีเขียวไปสีม่วง
อ่า
ไม่ใช่โอ
อ่า จริงๆมันได้ไหมอ๋อมันก็ในความรู้สึกของครูอะจริงๆอะมันมันได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดที่เขาแบ่งกันตามหลักจริงๆอะเขาแบ่งจากเขาจะแบ่งตรงกลางคือตัดเลยตัดครึ่งระหว่างสีม่วงมาหาสีเหลือง สีม่วงเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเย็นก็ได้ร้อนก็ได้ สีสีเหลืองมันจะให้ความรู้สึกร้อนก็ได้เย็นก็ได้ถูกไหมครับ นักเรียนเคยสังเกตว่าพระอาทิตย์เวลาตกดินไหมครับ มันจะให้ความรู้สึกบางทีมันก็อุ่นๆนะ บางทีมันก็ให้ความรู้สึกร้อนๆ บางทีมันให้ความอบอุ่นหรือว่ายังไงไม่รู้อ่ะ มันมันคือมันแน่นอนไม่ได้เกี่ยวกับสองสีเนี้ย สีม่วงกับสีเหลืองเนี่ย เวลาเราแบ่งครึ่งของสีม่วงกับสีเหลืองแล้วเนี่ยปุ๊บมันแบ่งปุ๊บมันจะฝั่งหนึ่งมันจะเป็นสีโทนร้อน ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นสีโทนเย็นถูกไหมครับ อ่า ประมาณนี้ ให้นักเรียนเข้าใจอย่างนี้ เวลานักเรียนสร้างวงจรสีเนี่ย นักเรียนจะได้รู้ว่าฝั่งไหนเป็นสีโทนร้อน ฝั่งไหนเป็นสีโทนเย็น แล้วสีใดล่ะที่มันไม่มีในวงจรสี เอาแบบที่นักเรียนรู้อะ สีไหนที่ไม่มีในวงจรสี
ดำขาว สีขาว
ซ่า สองสีนี้ถูกไหมครับ
เขาด
สีเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นสีที่เพิ่มวอลลุ่ม เป็นสีที่เพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มน้ำหนัก เพิ่มความสว่าง เพิ่มความเข้ม นะครับ อะไรอย่างเงี้ย มันสามารถเพิ่มได้ สมมุติเราเอาสีขาวเข้าไปอยู่ในสีแดง มันจะกลายเป็นสีแบบสีแดงอ่อนๆ สีชมพูอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมครับ ถ้าเราเอาสีขาวเข้าไปอยู่ในสีเขียว มันจะได้สีเขียวแบบเขียว เขียวอ่อนๆ เขียวขาวๆ เขียวพาสเทลอะ อืม ประมาณนั้น ถ้าเกิดเราเอาสีดำเข้าไป มันจะกลายเป็น สีเขียวเข้ม สีแดงเข้ม อะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ยครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวในเรื่องของสีเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเรียนใน ใน ในการเรียนกันจริงๆ ก็เดี๋ยวครูจะสอนว่ามันมีการเบรกของสี มันมีการ อ่า เพิ่มน้ำหนักสี มันมีความ มันมีการ ลด ลด อ่า หรือว่า drop สี อะไรเงี้ย มันมี มัน มันจะเอาสีตรงข้ามมาผสมกันเพื่อ drop สี อะไรเงี้ย มันมีเยอะมากใน ในหลายเทคนิคนะครับ อืม สีคู่ตรงข้ามเห็นไหม ครูพูดถึงสีคู่ตรงข้ามนะครับ เข้าใจตรงกันก็คือสีที่มันอยู่ตรงข้ามกันนั่นเองนะครับ ถ้า ถ้านักเรียนสร้างวงจรสีขึ้นมาเองได้โดยที่ไม่ต้องดู ไม่ต้องดูตัวอย่างเนี่ย นักเรียนจะ จะสามารถรู้ได้ว่า สีตรงข้ามของสีนี้คืออะไร คืออะไร คืออะไร อย่างเงี้ย มันได้หมดเลย นะครับ เห็นไหมวรรณะของสีอย่างที่ครูพูดไป เห็นไหมมันจะแบ่งระหว่างตรงสีเหลือง เห็นไหมครับ กับสีม่วง ประมาณนี้ นะครับ ซึ่งเห็นไหมอย่างที่ครูบอกม่วงกับเหลืองเนี่ยมันสามารถอยู่ได้ทั้งวันวรรณะร้อนแล้วก็วรรณะเย็นเลยนะครับ จิตวิทยาของสี อ่ะ จิตวิทยาของสีเนี่ยมันจะลึกหน่อย ในเรื่องของความรู้สึก แต่ว่า อืม เราจะ จะให้ครูอธิบาย เดี๋ยวนะ อ่ะ อธิบายแบบเร็วๆนะ เราเรียนกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะเบื่อ สีเหลืองมันจะให้ความรู้สึก อ่า สดใส แจ่มใสร่าเริง หรือว่าให้ความ ให้ความเจริญอ่ะ ให้ความเจริญ อย่าง อย่างเสื้อสีเหลืองเนี่ย ที่เราเคยใส่กันนะ เห็นไหมล่ะครับ นั่นแหละ มันจะให้ความรู้สึกถึงความเจริญรุ่งเรือง หรืออะไรอย่างเงี้ย มัน มันจะให้ความรู้สึกแนวแนวนั้น สีส้มจะให้ความรู้สึกอบอุ่นนะครับ สีแดงให้ความรู้สึกรุนแรง แล้วก็ท้าทาย และตื่นเต้นเร้าใจนะ สีชมพูจะให้ความ แน่ แน่นอนคือในเรื่องของความรักนะครับ ให้ความอ่อนหวานนุ่มนวลนะครับ สีเขียวสดชื่นตามตัวเลย สีเขียวให้ความสดชื่นผ่อนคลายนะครับ ธรรมชาติสื่อถึงธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ สีน้ำเงินจะให้ความสุภาพนะครับ ความสุภาพแล้วก็มี มีความสง่าใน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 สีของมันอะมันมีความ มันมีความสุขุม มันมีความสุภาพ มันมีในในสีของในในตัวของมันอะอืมถ้าเป็นสีม่วงเออสีน้ำเงินนะครับ สีม่วงเนี่ยจะให้ความรู้สึกของ เอ่อ สีม่วงมันดูมีเสน่ห์นะสำหรับผมมันดูมันให้ความรู้สึกมีความมี มันมีเสน่ห์แล้วก็มันมีอะไรไม่รู้อะมันมี มันมีความรู้สึกแบบว่า มันทำให้น่าค้นหาหรือว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยมัน นะครับ สีอ่าต่อไปสีฟ้าสีฟ้าตามตัวเลยท้องฟ้านะครับให้ความรู้สึกโปร่งใสโล่งสบายอะไรอย่างเงี้ยครับ สีขาวความรู้ความบริสุทธิ์สีดำนะความลึกลับนะสีเทาจะให้ความก็เหมือนคนเทาๆคนเปรียบเสมือนคนอะคนที่เป็นสีขาวคนที่เป็นสีดำคนที่เป็นสีเทาเนี่ย เห็นไหม มันจะแบบ นั่นแหละ นักเรียนลองไปหาความหมายเพิ่มเติมกันดูนะครับ สีทองจะให้ความหรูหรา อ่ะสีทองหรูหรานะครับ โอเค อันนี้เป็นกิจกรรมที่ครูสร้างขึ้นมา แต่ว่ามันอาจจะเล่นไม่ได้หรอกตอนนี้ เดี๋ยวค่อยไว้มีโอกาสแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นกันนะครับ